อบ อร่อยมากแม่ครัวอายุเจ็ดสิบเอ็ด ข้าวห้าแกงสิบ อืม หมูกรอบโลละหกร้อยมาทำแกงเหลืองอ่ะ อร่อยมันเข้ากันนะ แกงส้มใต้อ่ะ อือหือ อร่อยมาก มะละกอ
มะละกอให้ใหญ่ขนาดนี้เลย
อืม โคตรอร่อยเลยพี่ตัง
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
สิบห้าบาท
โอ้โห
อือหือ มะละกอเหลืองๆหน่อยอร่อย อืม
อืม
ผักบุ้งมะเขือ อันนี้กินตั้งแต่เด็กแล้วชอบ ไอ้พวกแกงเหลืองอ่ะ อือหือ
ผ่านไหม
ยิ่งกว่าผ่านอะ ยิ่งกว่าผ่านอีกอ่ะ อืม